สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันอย่างต่อเนื่องก่อนอื่นเราไปดูผลการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลของเราเมื่อคืนที่ผ่านมา เจ็ด คู่ครับ เกมระหว่างซีแอตเทิลซาวเดอร์เจอปารีสแซงต์แชร์กแมงสกอร์ต่ำของเราก็มาตามนัดเช่นเดียวกันกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เราชี้เป้าไปนะครับแอตเลติโกมาดริดเจอโบตาโฟโกสกอร์ต่ำของเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับอินเตอร์ไมอามี่เจอพาเมลัสสกอร์สูงที่เราชี้เป้าไปก็มาตามนัด ส่วนเกมระหว่างปอร์โต้กับอัลอาลีนะครับอัลอาลีก็มาตามนัดเช่นเดียวกัน ส่วนฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นครับเกมระหว่างวอเตอร์ฟอร์ดเจอเชลบอร์นนะครับสกอร์สูงของเราก็ทำงานเช่นเดียวกันนะครับส่วนสองคู่ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยเมื่อไม่ได้มาตามนัดนะครับเดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกเจ็ดคู่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับย้ำอีกทีหากใครอยากได้ทีเด็ด วี พี ตัวเน้นตัวชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามไปรับได้ในกลุ่ม วี พี ตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับนอกจากทีเด็ด วี พี ที่ส่งให้สมาชิกทุกวันยังมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกทั้งวันมีการพูดคุยของฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นห้ามพลาดนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเป็นเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจออุลซานฮุนไดแข่งขันเวลาตีสองนะครับโดยเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลงสนามมาสองนัดมีอยู่สี่แต้มส่วนอุลซานฮุนไดลงเล่นไปสองนัดแพ้สองนัดตกรอบเรียบร้อยแล้วครับไปดูผลงานภาพรวมห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผลงานห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็เกมล่าสุดก็เก็บชนะได้ด้วยนะครับก็เป็นการคว้าชนะสี่เกมแล้วก็เสมออีกหนึ่งเกมครับโดยเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะทางซันดาวมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามนะครับเกมบุกก็กลับมาดุดันอีกครั้งแต่ว่าเกมรับก็ยังคงมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนฝั่งของอุซานฮุนไดตัวแทนจากเกาหลีใต้ห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวสี่เกมหลังสุดไม่ชนะเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ติดต่อกันมาสามเกมเกมที่ผ่านมาก็ไม่สามารถต้านทานเกมบุกของฟูมิเนเซ่ได้นะครับก็แพ้ฟูมิเนเซ่ไปสี่ประตูต่อสองโดยผลงานการเจอกันของทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างฝั่งของโบเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็จะไม่มีนักเตะที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นนิโก้ชาร์ลอตเตอร์เบกแล้วก็เอมเรชานนะครับก็ไม่ได้ลงแข่งขันในรายการนี้ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบใดๆนะครับเพราะว่าขุมกำลังตัวหลักของดอร์ทมุนด์ก็ยังอยู่กันครบส่วนฝั่งของอุซานฮุนไดไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับขุมกำลังตัวหลักก็อยู่กันครบเช่นเดียวกันโดยการจัดทัพโบรุเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังคงยึดระบบการเล่นเหมือนเดิมนะครับ สาม สี่ สี่ สอง หนึ่ง มีเกรกอร์โกเบิลนะครับเป็นผู้รักษาประตูส่วนแนวรับก็เป็นลามี่เบนไซไบนี่วาเดมาอันตอนแล้วก็นิคาชิเล่นะครับส่วนวิงสองข้างก็เป็นดานิเอลสเวนสันอยู่ซ้ายขวาก็เป็นยูเนียนไลเออร์ซันนะครับส่วนตัวกลางก็เป็นทางปัสกาลโกลสนะครับที่จะคอยตัดเกมโดยปล่อยให้ทางเฟลิกเอ็นเวนซ่านะครับคอยขับเคลื่อนเกมรุกให้สามกองหน้าอย่างซิลูกรีลาซี่นะครับแล้วก็โจบเบริงแฮมรวมไปถึงยูเรียนบันคอยไล่ล่าตะข่ายครับส่วนฝั่งของอุซานฮุนไดก็จะยึดผู้เล่นชุดเดิมๆนะครับแนวรับก็มีคิมยองกวานอีแจอิกแล้วก็มิลอสโทยักนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็เป็นโคซึงบอมดาริยันโบยานิชนะครับรวมไปถึงอีจินยอนนะครับส่วนกองหน้าก็เป็นตัวเก่งอย่างเอริกฟาลาสแล้วก็อุมวอนซังครับก่อนเกมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อถึงสองลูกแล้วก็ลูกครึ่งควบสองนะครับผมยังมองว่าเกมนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วก็ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เกมแรกเนี่ยพวกเขาเสมอฟูมิเนนเซ่มาแบบไร้สกอร์แล้วก็เกมของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ดูดุดันเหมือนเล่นในยุโรปนะครับขณะที่เกมที่ผ่านมาเกมบุกก็เริ่มทำประตูได้แล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นการเอาชนะซันดาวไปแบบเฉียดฉิวแต่ว่าการทำถึงสี่ประตูแสดงให้เห็นว่าเกมบุกของพวกเขากลับมาเดือดอีกครั้งแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือในเรื่องของสภาพอากาศนี่แหละครับแต่อย่างไรผมยังมองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยด้วยตัวผู้เล่นของพวกเขาค่อนข้างที่เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับอุลซานฮุนไดลงเล่นรายการนี้ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรมากเลยนะครับดังนั้นผมยังเชื่อว่าด้วยศักยภาพที่เหนือกว่าแล้วก็การต้องการสามแต้มในการไปเล่นในรอบต่อไปผมยังมองว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีแรงจูงใจมากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนอกจากตัวผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงแล้วตัวสำรองของดอร์ทมุนด์ก็มีตัวจิ๊ดจ๊าดและก็มีความหลากหลายยังเชื่อว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้ดอร์ทมุนด์นะครับเอาชนะทางอุลซานฮุนไดไปแบบไม่ยากเย็นด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พร้อมกับมองไปที่สกอร์สูงกันได้เลยครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างฟูมิเนนเซ่เจอมาเมโลดี้ซันดาว เอฟ ซี นะครับแข่งขันเวลาตีสองโดยฟูมิเนนเซ่ก็ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับลงเล่นไปสองนัดมีอยู่สี่แต้มส่วนซันดาวเนี่ยก็มีลุ้นเข้ารอบเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ลงเล่นไปสองนัดมีอยู่สามแต้มครับไปดูในเรื่องของผลงานเจอกันรวมไปถึงผลงานการลงสนามของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของซันดาวผลงานห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดครับเกมที่ผ่านมาก็แพ้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสี่ประตูต่อสามนะครับก็มาเครื่องร้อนช่วงท้ายๆครับขณะที่ฝั่งของฟูมิเนนเซ่ผลงานห้าเกมหลังสุดยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครเลยชนะไปสี่เสมอหนึ่งเกมล่าสุดก็เอาชนะอุซานฮุนไดไปสี่ประตูต่อสองส่วนสถิติการเจอกันทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของความพร้อมของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับทั้งสองทีมไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มนะครับน่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามฟูมิเนนเซ่ก็จะมีเตียโกซิลวาอดีตกองหลังทีมชาติบราซิลนะครับยืนเป็นตัวหลักในแนวรับที่เหลือก็เป็นฮวนเฟรตัสนะครับรวมไปถึงเรเน่แล้วก็ ชาเวียนะครับที่จะยืนเป็นแผง back four ส่วนตรงกลางก็เป็นมาติอุสมาติเนลลี่แล้วก็เอกูเลสเหมือนเดิมนะครับส่วนสามตัวรุกก็ยังคงเป็นจอห์นอาเลียสแอวาราโดแล้วก็อากุสตินคานอบบิโอ ส่วนซันดาวนะครับก็จะมี คูลิโซมูดอลแล้วก็เคียนูกูบิโดนะครับคุมแนวรับส่วนตรงกลางก็เป็นพวกเตโบโอโมโคเอนามาเซโลอัลเลนเดนะครับรวมไปถึงเทมบ้าชวานเน่คอยขับเคลื่อนเกมส่วนตัวรุกสามคนก็เป็นทางอาตูเซเลสมีลูคัสลิเบโลแล้วก็อิกรามเรเนอร์นะครับที่จะคอยประสานงานร่วมกันก่อนเกมฟูมินเซ่ต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ครึ่งควบลูกผมยังมองว่าเกมนี้เนี่ยโอกาสยังเปิดกว้างสำหรับทั้งสองทีมนะครับเพราะว่าฟูมินเซ่เองแต้มเดียวก็ไม่ได้การันตีที่จะทะลุผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับขณะที่ซันดาวเองนี่ต้องการถึงสามแต้มดังนั้นเนี่ยเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ทั้งคู่เล่นกันอย่างระมัดระวังกันมากๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าซันดาวเนี่ยแม้ว่าจะมีลุ้นเข้ารอบแต่ถ้าไปดูรายละเอียดต่างๆเกมรับของเขายังคงมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยจุดเนี้ยก็น่าจะเป็นจุดอ่อนสำคัญของทางซันดาวเช่นเดียวกันนะครับส่วนฟูมินเซ่เนี่ยฟอร์มในช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเกมรับแล้วก็เกมรุกค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยผมจะบอกว่าประสบการณ์ความเก๋าเกมนะครับแล้วก็เกมเนี้ยฟูมินเซ่ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษประกอบกับซันดาววันนี้จะรับอย่างเดียวก็คงไม่เพียงพอก็ต้องการที่จะบุกเพื่อเอาแต้มด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อซันดาวไม่ได้เล่นเกมรับอย่างเดียวก็น่าจะเปิดโอกาสแล้วก็มีจุดอ่อนให้ทางฟูมินเซ่คอยโจมตีผมยังมองว่าในเรื่องของระบบการเล่นทีมเวิร์กและก็ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะฟูมินเซ่ค่อนข้างที่ดีกว่าผมยังเชื่อวันนี้ฟูมินเซ่มีดีพอครับที่จะเฉือนเอาชนะมาเมโลดี้ซันดาวไปด้วยสกอร์เฉียดฉิววันนี้ฟูมินเซ่จะเฉือนชนะ สองหนึ่ง แล้วก็มองไปที่สกอร์สูงได้ครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างมอนเตเรเจออุระวะเรดไดมอนด์แข่งขันเวลา แปดนาฬิกานะครับ โดยก่อนเกมนะครับทางมอนเตเรมีอยู่สองแต้มจากการเล่นสองนัดก็ยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับถ้าเก็บสามแต้มในเกมนัดนี้ได้ส่วนอุระเรดไดมอนด์ลงเล่นไปสองนัดแพ้สองนัดตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับไปดูในเรื่องของผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของมอนเตเรห้าเกมหลังสุดที่แพ้เกมเดียวนะครับชนะสองแล้วก็เสมอสองก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยครับเกมที่ผ่านมาก็เสมอกับทางริเวอร์เพลทมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งของอุระวะเรดไดมอนด์นะครับผลงานห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามลงเล่นในรายการนี้สองนัดแพ้ริเวอร์เพลท สามหนึ่ง แล้วก็แพ้อินเตอร์มิลาน สองหนึ่ง เกมล่าสุดเนี่ยโดนยิงนาทีบาปเลยนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายตอนแรกจะได้หนึ่งแต้มสุดท้ายก็ไม่มีแต้มเลยนะครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดกันเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูการเจอกันทั้งคู่ไม่เคยเจอกันเลยนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นฝั่งของมอนเตเรวันนี้ก็จะไม่มีคาร์ลอสซาเซโดกองหลังที่เจ็บพักยาวอยู่แล้วนะครับส่วนอุราเรดไดมอนด์ก็จะไม่มีไคชิบะโตะที่เจ็บยาวเช่นเดียวกันนะครับไม่มีปัญหาใดๆสำหรับการจัดทัพสำหรับทั้งคู่นะครับไปเริ่มกันที่ ฝั่งของมอนเทเรนะครับก็จะยึดผู้เล่นชุดเดิมๆมีเซโกรามอสกองหลังเลือดกระทิงดุนะครับวัยเก่าเลยคุมแนวรับร่วมกับวิกเตอร์กุสมันแล้วก็ริคาโดชาเวสนะครับส่วนตัวกลางก็เป็นตัวจี๊ดประสบการณ์สูงอย่างเซคิโอกานาเลสแล้วก็โอลิเบร์ตอเลสนะครับรวมไปถึงฮอเก้โรดิเกสที่จะคอยขับเคลื่อนเกมส่วนตัวรุกก็เป็นตัวจี๊ดอย่างลูคัสโอกัมโปสเคลาโดออเตกาแล้วก็ทางเคมันเบตาราเบ้นะครับส่วนฝั่งของอุราวะเรดไดมอนด์ก็น่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมๆนะครับแนวรับก็มีดานิโรโบซามาริอุสออสบลาเทนนะครับส่วนตรงกลางซาเมโอกุสตาฟสันประสานงานกับไคโตยาซึอิส่วนตัวรุกก็ยังคงเป็นเดียวตะวาตานาเบะมาเทอุสซาวิโอนะครับแล้วก็ทากาอิโรเซกิเนะ ที่จะคอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างยูซิเกะมัตสึโอะเหมือนเดิมนะครับก่อนเกมมอนเตเรต่อหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับผมยังมองว่าในเรื่องของ ภาพรวมเนี่ยผมจะบอกว่ามอนเตเรในช่วงสองเกมที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามอุราวะเรดไดมอนด์แม้ว่าจะตกรอบไปแล้วแต่เกมที่ผ่านมาพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าสู้กับอินเตอร์มิลานได้อย่างไม่เป็นรองเลยนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยอาจจะทำได้ไม่คมพอก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้สุดท้ายโดนความเก่าประสบการณ์ของอินเตอร์มิลานนะครับทำประตูตีเสมอรวมไปถึงในการที่จะได้ประตูชัยด้วยดังนั้นผมยังมองว่าเลือดญี่ปุ่นครับอุราวะเรดไดมอนด์แม้ว่าจะตกรอบไปแล้วแต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีของพวกเขาวันนี้น่าจะสู้ตายแล้วก็วัดกันตามตำแหน่งเนี่ยผมยังมองว่าระบบของอุรุวะสู้มอนเทเรได้นะครับรับเดี๋ยวเหนียวสวนเร็วๆเหมือนเกมกับอินเตอร์และใช้โอกาสไม่เปลืองผมว่าโอกาสที่จะหยิบอย่างน้อยหนึ่งแต้มจากมอนเทเรมีสูงครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่อุระวะเรดไดมอนด์จะเสมอกับมอนเทเรไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับมีการทำประตูกันเยอะให้เลือกเชียร์อุระวะเรดไดมอนด์พร้อมกับสกอร์สูงกันได้ครับคู่ต่อมาเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับอินเตอร์มิลานเจอริเวอร์เพลทเกมนี้แข่งขันเวลา แปดนาฬิกาครับโดยอินเตอร์มิลานนะครับกับริเวอร์เพลทเนี่ยลงเล่นไปสองเกมมีสี่แต้มเท่ากันนะครับก็ยังลุ้นเข้ารอบแล้วก็ตกรอบพอๆกันเลยนะครับไปดูในเรื่องของผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของทางอินเตอร์มิลานห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวก็คือการแพ้รอบชิงชนะเลิศต่อเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงใน ยู ซี แอล รอบ final นะครับส่วนที่เหลือพวกเขาชนะสองแล้วก็เสมอสองนัดเกมที่ผ่านมาก็เอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์ได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งของริเวอร์เพลทนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดที่พวกเขาชนะสองแล้วก็เสมอสามนัดไม่แพ้ใครเลยครับล่าสุดก็เสมอกับบอนเทเรมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนสถิติการเจอกันของทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยไม่มีนักเตะตัวหลากหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยานบิทเซกเบนจามินปาวาปิโอเตซิรินสกี้แล้วก็กองหน้าตัวหลักอย่างมาคุสตูลามนะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์เพลก็มีปัญหาเยอะเช่นเดียวกันนะครับเควินคาสตาโนคริสเตียนดิอุชชีเอนโซเปเลสนะครับรวมไปถึงเจโน การอปโปนะครับติดโทษแบนแล้วก็มีการบาดเจ็บรบกวนลงสนามในเกมนัดนี้ไม่ได้นะครับไปดูในเรื่องของการจัดทัพนะครับอินเตอร์มิลานก็ยังยึดผู้เล่นตัวหลักๆเหมือนเดิมนะครับอเลสซานโดบาสโตนี่ฟรานซิสโกอาร์ซาบีรวมไปถึงสเตฟานเดอร์ฟลายเป็นสามแนวรับนะครับส่วนขวาเนี่ยได้เดนเซลดรูฟรีกลับมาแล้วนะครับส่วนซ้ายก็น่าจะใช้เฟเดริโกดิมาโกตรงกลางฮาคารชันฮานุครูก็น่าจะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมประสานงานกับนิโคโลบาเลล่าแล้วก็เฮริกมาคีตายานส่วนกองหน้าเป็นเซบาสเตียนเอสโปชิโตกับลาโตโรมาร์ติเนสเหมือนเดิมนะครับส่วนฝั่งของริเวอร์เพลทเนี่ยก็มีลูคัสมาร์ติเนสกัวต้าแล้วก็เปาโลดิอาร์ตแล้วก็มาร์กอสอาคุนยาเป็นตัวหลักนะครับในแนวรับส่วนตรงกลางเนี่ยก็เป็นมาติอาสคาเนวิเตอร์แล้วก็อิกนาซิโอฟาร์นันเดสรวมไปถึงโรดิโกอาเรนโดรนะครับส่วนสามตัวรุกก็เป็นฟลังโกมาซันตูโอโนนะครับเพลย์เมเกอร์ตัวเทพนะครับของทีมรวมไปถึงฟาคุนโดโคลิดิโดแล้วก็แม็กซิมิโนเมซ่าครับที่จะคอยขับเคลื่อนเกมร่วมกันนะครับก่อนเกมอินเตอร์มิลานต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ครึ่งควบลูกผมจะมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีกันมากๆนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นทั้งสองทีมก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเหมือนกันนะครับฝั่งอินเตอร์ไม่มีดาวยิงอย่างตูรามก็น่าจะทำให้เกมรุกลดประสิทธิภาพอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ริเวอร์เพลทหนักหน่อยนะครับเพราะว่าพวกเควินคาสตันโนเอนโซเปเรสเนี่ยนักเตะเหล่านี้คือนักเตะตัวหลักแล้วก็หัวใจสำคัญของทีมเลยนะครับดันมาติดโทษแบนขณะที่ตัวรุกพอดิอุซี่ไม่ฟิตเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพลดลงไปอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ต้องฝากความหวังไว้ที่เจ้าฟังโกมาซันตูโอโนซึ่งกลายเป็นตัวแบกของทีมนะครับดังนั้นผมยังมองว่าวันนี้อินเตอร์วัดกันปอนต่อปอนค่อนข้างที่ลงตัวกว่านะครับในแนวรับแล้วก็พอได้ดูมฟี่รวมไปถึงฮันชาโนกลูกลับมาเนี่ยก็ทำให้เกมรุกแล้วก็เกมรับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับขณะที่ตัวรุกก็ยังฝากความหวังไว้ที่ลาตาโรมาร์ติเนสได้อยู่ดังนั้นผมจะมองว่าอินเตอร์ได้ลูกเก๋าประสบการณ์แล้วก็ทีมลงตัวสำหรับเกมนัดนี้ยังเชื่อว่าอินเตอร์มีดีพอแล้วก็เอาตัวรอดด้วยการเฉือนชนะริเวอร์เพลทไปได้อย่างสนุกนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานจะชนะ สองหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงครับข้ามไปที่ศึกบอลเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่เกมระหว่างโคลัมบัสครูเจอแอตแลนตาจะแข่งขันเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโดยทางโคลัมบัสครูในอยู่อันดับหกส่วนแอตแลนตาอยู่ท้ายตารางเลยนะครับโดยไปดูในเรื่องของผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของโคลัมบัสครูผลงานห้าเกมหลังสุดถือว่าแผ่วๆลงไปนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เสมอสองแพ้สองนัดเกมที่ผ่านมาก็เพิ่งปลดล็อกนะครับคว้าชัยชนะเหนือแวนคูเวอร์ไวท์คลับมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งของทีมเยือนแอตแลนตาฟอร์มก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะครับเมื่อห้าเกมหลังสุดชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดแล้วก็เป็นการแพ้สองเกมติดต่อกันครับล่าสุดก็แพ้ให้กับนิวยอร์กซิตี้ไปสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานการเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับก็เป็นทางโคลัมบัสครู ที่ชนะได้สามครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางอาแตแลนตาที่ชนะได้สองครั้งครับเกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางอาแตแลนตาที่เอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับโคลัมบัสครูวันนี้เนี่ยก็จะไม่มีตัวที่เจ็บหน้าเดิมๆอย่างแพทริกชูเต้ชอนซาวัสกี้แล้วก็รูดี้กามาโชนะครับส่วนแอตแลนตาก็จะไม่มีแค่เดริกวิลเลียมที่เจ็บอยู่แล้วนะครับส่วนการจัดทัพโคลัมบัสครูเนี่ยก็จะยึดผู้เล่นชุดเดิมมีมาเซโล เอเรล่า เชน ชาวัสกี้นะครับคุมแนวรับเหมือนเดิมส่วนตรงกลางก็เป็นอาเมียไซดิดแล้วก็ดาริงตันนักเบ้ครับส่วนสามตัวรุกเหมือนเดิมครับดานิเอลกัสดักอิบราฮิมอาลียูแล้วก็ดิโก้รอสซี่นะครับจะเป็นสามตัวรุกที่จะคอยทะลวงตะข่ายทีมเยือนนะครับส่วนฝั่งของแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับแนวรับก็จะมีดาริกวิลเลียมโรโนเฮอร์นันเดสนะครับคุมแนวรับตรงกลางก็เป็นอเล็กซี่มิรันชุกเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวรุกคู่หัวหอกใช้ยามาลเทียเร่แล้วก็ชาบาลอบยานดิเซ่คอยไล่ล่าตะข่ายนะครับก่อนเกมโคลัมบัสครูต่อหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้หนีอะไรกันมากนะครับโดยเฉพาะเจ้าบ้านก็เพิ่งปลดล็อกคว้าชนะได้แต่ถ้าไปดูฟอร์มในบ้านนะครับสิบเกมก็ต้องบอกว่าฟอร์มของโคลัมบัสครูค่อนข้างไว้ใจได้กว่านะครับเพราะชนะไปถึงห้าเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวยิงได้ถึงสิบเจ็ดลูกขณะที่ฟอร์มของแอตแลนตาในการออกไปเยือนแปดนัดเดี๋ยวไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหกเกมยิงได้แค่สี่ประตูแล้วก็เสียไปถึงสิบเก้าประตูดังนั้นผมยังมองว่าในช่วงหลังเกมรับของแอตแลนตาต้องบอกว่ารั่วจริงๆนะครับเพราะว่าสองเกมหลังสุดโดนคู่แข่งยิงไปถึงหกประตูแม้ว่าฟอร์มโดยรวมโคลัมบัสครูจะไม่ดีนะครับแต่เมื่อเล่นในบ้านฟอร์มพวกเขาถือว่าไว้ใจได้เลยยิงได้เยอะแล้วก็แพ้ยากแล้วก็ผมยังมองว่าด้วยเกมรับของแอตแลนตาที่เสียไปถึงหกประตูจากสองเกมยังแก้ไขยากแล้วก็แก้ไขลำบากวันนี้น่าจะเป็นวันของโคลัมบัสครูครับที่จะเปิดบ้านเอาชนะทางแอตแลนตาไปได้อย่างสนุกครับให้เลือกเชียร์ไปที่โคลัมบัสครูจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงนะครับคู่ต่อมาเป็น New England Revolution เจอ Nashville เอส ซี นะครับแข่งขันเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกันนะครับโดย New England อันดับ สิบเก้า เลยนะครับส่วน Nashville เนี่ยอันดับ ห้า ไปดูในเรื่องของผลงาน ห้า เกมหลังสุดทั้งคู่นะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของ New England Revolution นะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดก็ถือว่าใช้ได้เลยครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นัดเกมล่าสุดก็แพ้ให้กับทางซิซินนาติ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับส่วนฝั่งของ Nashville ห้า เกมหลังสุดไม่แพ้เลยครับชนะไป สาม เสมอ สอง เกมล่าสุดก็เก็บ สาม แต้มนะครับด้วยการเอาชนะชิคาโกไฟมา สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับก็เป็นทาง ทีมเจ้าบ้านนะครับนิวอิงแลนด์ที่ชนะไปได้สองครั้งแล้วก็เป็นแนชวิลล์ชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันสองครั้งเกมที่ผ่านมาเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมล่าสุดนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ New England Revolution วันนี้จะไม่มีวิลแซนเลโอนาร์โดคัมปาน่าแล้วก็ปลายอันเซบายอสแล้วก็ลูก้ารังโกดีที่เจ็บนะครับส่วนฝั่งของ Nashville เนี่ยตัวเจ็บเนี่ยไม่มีนะครับแต่ว่านักเตะตัวหลากหลายคนไม่ว่าจะเป็นวอลเกอร์ซิมเนอร์มัน กองหลังกองกลางอย่างเจคอบ ชาฟเฟลเบิร์กนะครับก็ติดทีมชาตินะครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาไปลุยศึกฟุตบอลคอนคาเคฟโกคัพอยู่ในขณะนี้นะครับก็น่าจะมีการปรับทัพอยู่พอสมควรนะครับไปดูในเรื่องของการจัดทัพของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับนิวอิงแลนด์เนี่ยก็จะยังคงมีทันเนอร์นะครับยืนเป็นแนวรับเหมือนเดิมประสานงานกับมามาดูโฟโฟน่านะครับส่วนตรงกลางก็เป็นแมชโพสเตอร์แล้วก็ฮาวฮัสซันยูซุฟนะครับส่วนกองหน้าเป็นทางกาเลสกิลหลุยดีอาร์ตและก็โทมัสซันคาไลนะครับส่วนฝั่งของแนชวิลล์เนี่ยก็มีการปรับทัพอย่างที่บอกไปนะครับแนวรับก็ใช้แจ็คมาเฮอร์และก็เจสันปราซิออสคุมแนวรับตรงกลางก็เป็นอาเมดกาเซมแล้วก็อเล็กซ์มุยนะครับส่วนกองหน้าเป็นทางซามเซอริชนะครับประสานงาน กับทางเฮดดี้มุกต้าครับโดยก่อนเกม Nashville ต่อ ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มในช่วงหลังของ Nashville ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเลยนะครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครแล้วก็อันดับในตารางค่อนข้างที่จะดีกว่าส่วนฝั่งของนิวอิงแลนด์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มในช่วงหลังนี้ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้นะครับขณะที่ตัวผู้เล่นก็มีตัวเจ็บเยอะเลยทีเดียววันนี้น่าจะเป็นวันของ Nashville ครับที่ดูดีกว่าศักยภาพดีกว่านะครับในเรื่องของเกมรุกเกมรับและก็ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังไว้ใจได้ครับแล้วก็วันนี้เชื่อว่า Nashville จะไม่พลาดสามแต้มจะบุกไปเอาชนะ New England Revolution ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ให้เลือกเชียร์ Nashville พร้อมกับสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างโตรอนโต เอฟ ซี เจอกับทางนิวยอร์กเรดบูลแข่งขันเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเดียวกันนะครับโตรอนโตเนี่ยอยู่อันดับโซนท้ายตารางเลยนะครับส่วนฝั่งของนิวยอร์กเรดบูลอยู่กลางๆตารางอันดับสิบสองไปดูในเรื่องผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของโตรอนโตผลงานห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวนะครับที่เหลือสี่เกมนี่แพ้รวดนะครับแล้วก็โดนคู่ต่อสู้ยิงประตูไปถึงแปดประตูจากห้าเกมนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับชาร์ลอต เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งของนิวยอร์กเรดบูลผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งเกมล่าสุดก็เพิ่งสะดุดแพ้นะครับให้กับทางอาร์สติน เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่งไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนนิวยอร์กเรดบูลนะครับที่ทำได้ดีกว่าครับชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับโตรอนโตไม่ชนะเลยเกมล่าสุดเป็นนิวยอร์กที่ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับฝั่งของทางโตรอนโตเนี่ยก็ ไม่มีนักเตะหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรบินเฟรเซอร์ โคบี้แฟรงคลินนิกสันโกมิดเฟเดริโกแบนัสเคคีนะครับอดีตดาวเตะของยูเวนตุสที่เจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับขณะที่กองหน้าอย่างไทริสสไปเซอร์นะครับรวมไปถึงริชชี่ลาเยียเดอร์บีฟอเรสแล้วก็ทางผู้เล่นอีกบางคนนะครับติดภารกิจในการลงช่วยทีมชาตินะครับในศึกคอนคาเคฟโกครับก็ถือว่าทีมเนี่ยแทบจะหายไปครึ่งทีมเลยนะครับส่วนฝั่งของทางเลดบูเนี่ยนิวยอร์กเรดบูลก็จะไม่มีเชิร์ตเอนโกมาดีแลนนีลิสนะครับมาเซโลโมราเลสแล้วก็โอมาวาเลนเซียนะครับที่เจ็บส่วนคาร์ลอสโคโลเนลนะครับรวมไปถึงวิกเตอร์โบกาสเนี่ย ไปเล่นให้กับทีมชาตินะครับทั้งปารากวัยรวมไปถึง ทีมชาติโปแลนด์รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามไม่ได้นะครับส่วนการจัดทัพนะครับฝั่งของเจ้าบ้านโตรอนโตก็จะมีพวกเซนโมโนอิสลาสเตฟานโนวิชนะครับคอยคุมแนวรับส่วนตัวรุกก็เป็นโอล่าบรินฮิวเซนนะครับที่จะคอยยืนเป็นหัวหอกตัวเป้าโดยมีแม็กซิมโรดริเกสแล้วก็ทีโอคอบีอานูคอยปั้นเกมให้นะครับส่วนนิวยอร์กเรดบูลก็มีโนอานิวลิสอเล็กซานเดอร์แฮกนะครับที่คอยคุมแนวรับตรงกลางก็เป็นปีเตอร์สตรูทแล้วก็ดานิเอลเอเดลแมนนะครับส่วนสามตัวรุกเหมือนเดิมนะครับเอมิลฟอสเบิร์กแคมรอนฮาร์เปอร์แล้วก็เอริกชิโปโมติงนะครับอดีตดาวยิงของไบเยิร์นมิวนิกยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับภาพรวมก่อนเกมนิวยอร์กเรดบูลต่อ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ต่อเสมอนะครับผมยังมองว่าเกมนี้โตรอนโตขาดผู้เล่นเยอะจริงๆนะครับตัวเจ็บที่ว่าเยอะแล้วตัวไปเล่นทีมชาติเยอะกว่าอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นติดทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกแคนาดารวมไปถึงฮอนดูรัสด้วยนะครับขณะที่ฝั่งของทางนิวยอร์กเรดบูลแม้จะมีตัวเจ็บแล้วก็ตัวไปติดทีมชาติแต่ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะครับแถมตัวที่มีอยู่ก็ถือว่าเป็นตัวระดับท็อปที่เคยค้าแข้งในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเอบิลฟอสเบิร์กเองหรือว่าเอริกชูโปโมติงดังนั้นเกมนี้ไปวัดกันที่เกมรุกแล้วยังมองว่านิวยอร์กเรดบูลตัวรุกค่อนข้างที่อันตรายและก็จัดจ้านกว่านะครับน่าจะช่วยพาทีมนะครับเก็บสามแต้มได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของเอมิลฟอสเบิร์กแล้วก็เอริกชูโปโมติงครับน่าจะเป็นไพ่เด็ดพานิวยอร์กเรดบูลบุกมาเชียร์ชนะทางโตรอนโต เอฟ ซี ไปได้อย่างสนุกด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งให้เลือกเชียร์นิวยอร์กเรดบูลแล้วก็มองไปที่สกอร์สูงนะครับไปสรุปทั้งเจ็ดคู่กันอีกครั้งนะครับเกมระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับอุซานฮุนไดเวลาตีสองก่อนเกมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อสองลูกแล้วก็ลูกครึ่งควบสองให้เลือกเชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างฟูมิเนเซ่เจอไมมาโรดี้ซันดาวแข่งขันเวลาตีสองก่อนเกมฟูมิเนเซ่ต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์ไปที่ฟูมิเนเซ่จะชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงมอนเตเรเจออุราวะเรดไดมอนด์เวลา แปดนาฬิกาก่อนเกมมอนเตเรต่อหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์อุราวะเรดไดมอนด์จะเสมอกับมอนเตเร สองสอง แล้วก็มองมาที่สกอร์สูงเกมระหว่างอินเตอร์มิลานเจอริเวอร์เพลทเวลา แปดนาฬิกานะครับก่อนเกมอินเตอร์มิลานต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ขึ้นครบลูกให้เลือกเชียร์อินเตอร์มิลานจะเฉือนชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงนะครับเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาเกมระหว่างโคลัมบัสครูเจอแอตแลนตายูไนเต็ดเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนเกมโคลัมบัสครูต่อหนึ่งลูกแล้วก็ขึ้นครบลูกให้เลือกเชียร์ไปที่โคลัมบัสครูจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่าง New England Revolution เจอ Nashville เอส ซี เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนเกม Nashville เอส ซี ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ให้เลือกเชียร์ไปที่ Nashville จะชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงส่วนคู่สุดท้าย Toronto เอฟ ซี เจอ New York Red Bull เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนเกม New York Red Bull ต่อ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ต่อเสมอให้เลือกเชียร์ไปที่ New York Red Bull จะชนะ สองหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงส่วนหนึ่งคู่ที่ฝากเน้นๆไว้เชียร์ก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่จะเอาชนะอุลซานฮุนไดไป สามหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงนะครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลเจ็ดคู่ที่นำมาฝากกันวันนี้ถ้าใครชอบก็ลุยเลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากสวนก็ไม่ว่ากันครับย้ำอีกทีหากใครอยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี ตัวเน้นตัวชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามไปรับได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ตามลิงก์ที่แปะไว้ใต้ในคอมเมนต์นะครับนอกจากทีเด็ด วี ไอ พี ที่ส่งให้สมาชิกทุกวันยังมีการนำเล่นมาสดพาสมาชิกบวกทั้งวันมีการพูดคุยขอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับย้ำอีกทีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทางพวกเราไว้ด้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ